ดีดมากค่ะ
ทำไมไม่เอา double shot ล่ะ
เออเอาแค่นี้พอเดี๋ยวไปได้นอน
กาแฟบ้านยายต้อยนะครับ ว้าว ไปเลย
มาส่งตามบ้าน สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินกาแฟเหมือนเดิมนะคะ3
สองคนผัวเมีย
วันต่อกันแล้วค่ะ ร้านเดิมของเรานะคะ บ้านยายต้อยนั่นเองนะคะ อยู่โซนนนทันค่ะ อันนี้อยู่แถวข้างวัดอะไรนะคะ
วัดโพครับ
วัดโพนะคะนี่นะคะ กาแฟพี่เขาเด็ดมากนะคะ สั่งตามสั่งเหมือนสั่งอาหารตามสั่งเลยค่ะ นี่กำลังทำให้เลยนะคะ
ครับอันนี้เจ้าของร้านนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สมัยก่อนก็ทำเป็นแบบ slow bar ครับ เป็น moka pot ครับ
ใช่แล้ว
เออเนี่ย
ตอนนี้ไม่ไหวครับ
ไปแล้ว
<laughs> ลูกค้าเยอะ
เอา
ลูกค้าเยอะเริ่มทำไม่ทันนะครับ
ทำไม่อะไร
ใช่ครับ
ก็มาแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ที่วัดโพนะครับ อยู่แถวนนทันนะครับ
ท่านใช่แล้ว
ก็ได้ ก็จะมีขนมครับ
ขนมนี่ทำเองเลย
ทำเองทั้งหมด นะครับ น่ากินมาก
กำลังจะไปทำ
ด้วย ว้าว40 บาท ราคาเบาๆครับราคาน่ารักน่ารักทำเองครับ บรรยากาศร้านนะครับ บ้านยายต้อยนะครับ ร้านเล็กๆครับ อบอุ่น
โล่เย็นได้แล้วครับ
คุณเมีย
ได้เลยไหนให้สู้เท่าที่นี่นะคะ
นะครับ ได้ยังโน่
วันนี้ยิ้มแล้ว เพราะว่าโน่ถูกใจค่ะ
เมื่อวานหน้าบูด
อย่าไปบูลลี่เพื่อน
ไปโดนที่ไหนมา
ดูสิสด
ดีดมากค่ะ
ทำไมไม่เอา double shot ล่ะ
เออเอาแค่นี้พอเดี๋ยวไปได้นอน โอ้ตัวนั้นดีงามมากเลยพี่
อันนั้นดีดเลยใช่ไหมครับ
ดีดมากค่ะ
เริ่ม
แซ่บกาแฟบ้านยายต้อย ยังไม่ได้ออกไปค่ะอาจารย์วันนี้ขวัญส่งในเมืองก่อนนะคะเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงบ่ายอาจารย์อยู่
ดูครับมีหลายเผ่าพันธุ์ครับเมล็ดกาแฟ หลากหลายครับหลากหลาย
อ๋อ
ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนครับ
อ๋อ แล้วคุณ
ว้า
เดี๋ยวขวัญ
ว
เดี๋ยวรีบให้ค่ะอาจารย์แล้วก็อาจารย์ออกไปเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวออก
ได้แล้วครับ
เลยเข้า
ได้แล้วครับโกโก้
อืม
เข้มข้น
อ๋อ ค่ะได้
ครับใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนได้นะครับ
ได้ อยู่ค่ะอาจารย์
ร้านจะตั้งอยู่ที่
ได้ได้ค่ะค่ะอาจารย์ได้ค่ะ
ข้างวัดโพครับ เนี่ยวัดจะอยู่ข้างๆครับก็ร้านเล็กๆครับกาแฟบ้านยายต้อยนะครับก็ กาแฟดีครับดีงามมากๆนะครับ ร้านอบอุ่นน่ารักน่ารักครับ พามากินหน่อยครับสองคนผัวเมีย ภรรยา หันหน้ามา
เออเออไม่เอา
เมียหน้าเด้งครับอันนี้ 160 บาท
ครับ
จ่ายให้ก่อนนะเมียนะ
ไม่ ค่ะเรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับบอกกันนะ
โอเคอย่าลืมแวะมานะคะกาแฟบ้านยายต้อยนะคะ
ครับ ครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับฝากเพจ
กด
สองคน
ติดตามสองคนผัวเมียเราด้วยนะคะจ้า
ผัวเมีย บ๊ายบายครับ